สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ก่อนตอนเช้าครับผมเจ็ดโมงสามสิบห้านาทีครับ แต่แดดร้อนเปรี้ยงเลย กำลังจะออกไป ทำงานครับผมวันนี้มีทำ ล่อฟ้า เอ่อ อะไรนะเจดีย์ เจดีย์อัฐิ เขาบอกว่าสูงหน่อย ก็เลยยังไม่เห็นหน้างานครับ ยังไม่รู้รายละเอียดเลย บอกว่าติดตั้งให้หน่อยก็ ไปก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่บนถนนสามสามสี่ศูนย์ ขาเข้าเนาะ แยกลาดบัวหลวงครับ รถก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่หรือว่า สายแล้วเนาะ รถที่กลับจากต่างจังหวัดกันครับ จากเที่ยวสงกรานต์เนาะ ก็ก็ก็ยังพอมีครับดูแล้วป้ายทะเบียนกรุงเทพป้ายทะเบียนต่างจังหวัดก็ยังพอมีวิ่งอยู่ ครับผมก็พามาดูความสวยงามของดอกไม้ครับ เอ่อถนนเลียบคลองลากค้อนครับ เลียบคลองลากค้อนระหว่างเอ่อเส้น ไม้ตาลาดบัวหลวง ระหว่างเส้นไม้ตา เอ่อจากเส้นไม้ตาลาดบัวหลวงครับผมมา มาวัด เจดีย์หอยครับ มีดอกคูณดอกสะแบงดอกหางนกยูง ตะแบก สะแบกไม่ใช่ตะแบก ฝั่งนี้ก็นาข้าวก็เริ่มเขียวแล้วครับ น่าจะได้สักเดือนแล้ว ครับ ตะแบกบานแล้วร่วงหางนกยูงดอกคูณ ก็ดูดีสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถนน ออกจากโลกพระจันทร์นิดนึง รถบรรทุกวิ่งเยอะครับผม ถนนก็เลยเละๆหน่อย แต่ก็พอไปได้ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ วัดราชบำรุง แซงแท็กซี่ซะแล้ว โอ้ย วัดเจดีย์หอย ครับก็มาถึงแล้วครับ ข้างวัดสหราชครับ ก็ตรงนี้ครับเป็นเจดีย์เนาะเจดีย์ของบรรพบุรุษของหัวหน้าครับก็ยกพื้นขึ้น ยกขึ้นใหม่โหทำอลังการเลย หมดหลายแสนอยู่มั้งนี่ แต่ก่อนติดกับพื้นเนาะและทีนี้ยกขึ้นครับ แค่ค่ายกนี่ก็รถเครนรถอะไรมายกเนาะ ครับจะติดรอบฟ้าข้างบนนะครับยอดบนนั่น จะลงมายังไงยังไม่รู้เลย เราไม่ได้เจาะ ก็ต้องดูกันอีกทีครับว่าจะลงวิธีไหนเนาะแต่มันลงตรงไหนครับด้านนอกด้วย ไม่น่าจะเจาะทะลุพื้นนะครับลงมา ตอกแท่งกาวเนาะแต่ข้างล่างก็เห็นเทพื้นเทปูน ช่างก็เยอะเหมือนกันครับมานอนที่นี่เนาะ เดี๋ยวรอหน้าแป๊บนึงครับผมซื้อของอยู่ โอ้ยร้อนมากครับกลับมานั่งรอ นั่งเล่นที่ศาลา แล้วก็ร้อยสายเสร็จแล้วครับเหลือแต่รอ รอหัวมาครับหัวรอบฟ้าแล้วก็จับยกขึ้นตั้งครับย้ำแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่า เพราะยังไม่ได้ฉาบ เสาฉาบฉาบคานเลย ต้องรอเขาฉาบคาน เหลือนิดเดียวครับ ขึ้นไปย้ำหัวข้างบน นะครับขึ้นไปย้ำหัวข้างบนแล้วก็ เอาหัวข้างล่างขึ้นไปเสียบ แล้วก็ลงมาตอกกาวข้างล่างก็เสร็จแล้วครับ โอ้ยร้อน ปีนขึ้นปีนลง ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนเราก็ปูนรอใส่หัว ดึงสายใส่หัวนิดนึง ร้อน ดีมีลมหน่อย โอ้สองสามวันก่อนนี่โอ้ยจะตายได้เลย ร้อนสุดๆ อ๋อใส่หัวเรียบร้อยแล้วครับข้างบน รอบฟ้า พี่เขายังตกแต่งอยู่องศาเอียงเนาะ ก็เหลือแต่ต่อกาวต่อกาวแล้วครับเหลือรอให้เขาฉาบปูนก่อนแล้วลงท่อ เดี๋ยวเข้าโรงงานก่อนครับผมเข้าไปมันติอ่ะ ครับก็ดูงานที่ในโรงงานเสร็จแล้ว มันต้องต่อสายครับเพราะพื้น พื้นมันทรุดลงมานักสามสิบเซนในนี้สายมัน ตึง อ่าสิบชุด สิบชุดก็ห้าสิบเส้น ต่อกลางหรือต่อน่าจะต่อหัวครับ เอ้า ลืมเลี้ยว ได้ ไปยาวเลย ลืมเลี้ยวลืมเลี้ยวกลับรถก่อน สิบชุดห้าสิบเส้น แคปสมายปิโตเนียม ถึงไหนละห้าสิบเส้นก็ย้ำหัว ย้ำที่หัวดีกว่าว่าต้องไม่ต้องคือไม่ต้อง mark สายเนาะ ต่อหัว ห้าสิบเส้น สายเบอร์ยี่สิบห้า ห้าสิบห้าสิบหัวก็เท่ากับ ร้อยตัวอย่างละห้าสิบ เอาเรื่องเหมือนกันครับได้ได้ได้กล้ามแน่นอนเลย อัดไฮดรอลิกห้าสิบร้อยตัวอย่างเงี้ย ร้อยตัวเท่ากับร้อยห้าสิบตัวเพราะต่อหัวท้ายด้วย ก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ครับผมเพราะว่าวันธรรมดาปกติก็ทำงานกันเนาะ ตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วครับ ยังวิ่งรถอยู่แถวๆนี้อยู่เลย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ ทำกับข้าวห่อมาด้วยทอดไก่มาเมื่อเช้านี่มันไม่หิวครับตอนพักเที่ยงก็เลยนั่งกิน นั่งกินชาเขียวไข่มุกก็เหมือนมันจะอิ่มเลย มันร้อนจัดครับจะเปลี่ยนเสื้อเสื้อตัวสีส้มนะเปียกแล้วแขนยาวใส่ทำงานที่เปียกมาก เหนียวตัว เสียงลม ไปเดี๋ยวไปบ้านหัวหน้าต่อครับผมจะให้ไปดูอะไรไม่รู้ วิ่งวนกันอยู่แถวๆนี้แหละครับ บ้านหัวหน้าใหญ่เราก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับบ้านเพื่อนสนนะครับผมเข้ามาซอยเดียวกันบ้านอยู่ข้างกัน บ่อปลาเขาจะอยู่กับข้างบ้านเพื่อนสน ที่ติดกันครับ งานล่อฟ้าก็ยังไม่จบก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววิ่งมา ให้เขาฉาบก่อนแล้วเราก็มาทำทีเดียว เลี้ยวบดเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ก็ออกไป อ่าวงแหวนตะวันตกได้ครับผมทางหลวงหมายเลขเก้าเนาะ ซอย ซอยขวามือนี่ก็คือ เขาแบ่งที่ดินขายเป็นล็อกเป็นล็อกครับสาธารณูปโภคเข้าถึงเนาะ ประปาไฟฟ้าเข้าแล้วก็แบ่งเป็นล็อกสวยครับ แต่ที่น่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ตัวบ้าน น่าซื้ออยู่ เสียงลมแอร์หอมจัด ถึงดิว เออเออเออ จอดในโรงจอดรถเลยหลบร่มๆหน่อย ครับผมตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับ บ่ายสามห้าสิบนาที สี่สิบแปดนาที ก็สำหรับวันนี้ก็เปียกทั้งตัว เหนื่อยด้วย เดือนกว่าครับมาทำงานทีปีนขึ้นปีนลงนั่งร้าน หอบเลยครับจะเป็นลมหน้ามืดอยู่ข้างบนต้องนั่งพัก แดดก็ร้อน เริ่มจะหิวข้าวแล้ว ยกยอดไปกินเย็นทีเดียวครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาทำงานเนาะขึ้นเป็น ปีนเจดีย์ครับ ปีนเจดีย์ทำล่อฟ้าก็ยังไม่จบดีเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะขอตัวลาก่อนครับผมนะครับรถกลับแล้วเนาะ เดี๋ยวแวะซื้อกระพงกับข้าวอีกนิดนึง ก็ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุข บ้านหลังนี้สวยดี สวัสดีครับ